สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันต่อ random random คลิปนะจ๊ะ ชอบคลิป random จะมาเบรกพัก random กันสักนิดหน่อย เมื่อวานมีใครถูกหวยบ้างคะ มีคนถูกลอตเตอรี่ไหม ยินดีด้วยสำหรับทุกๆคนที่มีโชค ที่มีโชคมีลาภ โอเคไหมอ่ะมากันที่หัวข้อที่ว่าใครกัน ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ เออ คนที่เข้ามาจะเป็นคนแบบไหนมา จะมีมีใครเข้ามาทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจกระชุ่มกระชวยทำให้เราใจเต้นตึกตักตึกตักบ้างหรือเปล่า อืม หรือว่ามีแล้วมันไม่ดีก็ดูดูเผื่อว่าจะมีอะไรที่ทำให้จิตใจเรากระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ เบื่อกับความเซ็งอะไรอย่างเงี้ย เบื่อกับความหน่อยนะ อ่ะมาดูกันเดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ไพ่ก่อน มาดูกันว่าพลังงานของคุณ random คือการสุ่ม ขอดูพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณเป็นพลังงานแบบไหน Main Energy Lab อ่ะ มาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ อธิษฐานจิตมาคลิปนี้ว่าเป็นของคุณหรือเปล่า พลังงานของคุณเป็น Page of Wands เด็กถือไม้เท้า มีความต้องการ มีความปรารถนา มีความมุ่งมั่นกับบางสิ่งบางอย่าง มุ่งมั่นอยู่กับอะไรคะ เรื่องของการงานหรือเปล่า หรือมีความตั้งอกตั้งใจในงานที่ทำ หรือตั้งอกตั้งใจในบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณจะไปให้ถึง อ่า พลังงานของคุณนะคะ มีความมุ่งมั่นกับการเดินออกมาจากใครสักคน <laughs> ฉันต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ฉันต้องเดินออกมาจากความทุกข์นั้นให้ได้ ฉันจะเดินออกไปจากความสุข ความทุกข์ที่มันไม่ การอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ work มันเหมือนการสร้างความทุกข์ไม่สบายใจกดดัน คุณจะต้องเดินออกไปจากอารมณ์เหล่านี้ให้ได้ หรือเดินออกไปจากใครบางคนที่สร้างความทุกข์ให้กับคุณให้ได้ balance มีการมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วย คือคุณ balance จิตใจค่ะ balance จิตใจ balance อารมณ์นะจ๊ะ balance ความรู้สึก ไม่ว่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาสำหรับคุณ ไม่ว่าใครจะมาดราม่า หรือไม่ว่าใครสิ่งรอบกายที่มาเข้ามาปะทะ มากระทบกระเทือนอะไรต่อคุณนั้น คุณจะเริ่มตั้งกำแพง หรือคุณจะกลับมาคิดใหม่ มองใหม่ อ่า จะ balance จิตใจ อะไรที่มันทุกข์จะโยนทิ้งมันไปแล้วเดินออกมา อะไรที่มีความสุขก็พยายามจะทำ พยายามจะมองไปข้างหน้ากับสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสใหม่ๆสำหรับการเริ่มทำงาน อืม บีบคนถ้าคนที่ทำงานออฟฟิศหรือทำงานประจำก็มีคนมาเลื่อยขาเก้าอี้ แต่คุณยังมีความสามารถที่จะเอาชนะ เอาแรงผลักดันนั้นมาชนะ มีเกณฑ์ของการย้ายบ้านย้าย ย้ายแผนกย้ายงานย้ายการ อาจจะย้ายตำแหน่ง อ่า <coughs> ย้ายไปรับตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งดีกว่าเก่า อารมณ์นั้น เก่งอยู่ เก่งอยู่ เอาอยู่นะ เอาอยู่นะ ชีวิตคุณน่ะ The Star The Tower อะไรที่มันจบ อะไรที่มันทำให้คุณต้องเสียใจผิดหวัง หรือช้ำชอก อะไรที่มันเกิดขึ้นมาในชีวิตนั้น พยายาม balance แล้วเดินต่อไปอย่างช้าๆ เหมือนค่ะคุณกำลังจะเอาบทเรียนที่ผ่านมาเมื่อในอดีต มาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะเดินต่อไป ก้าวต่อไปอย่างสุขุมรอบคอบ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม อารมณ์นั้น มีการของมีเกณฑ์ของการวางแผน อาจจะมีการพูดคุยปรึกษาหารือกับครอบครัว ปรึกษาหารือกับเพื่อน เพื่อวางแผนการใช้ชีวิต การดำเนินไปในขั้นตอนของการทำงาน การใช้ชีวิตที่จะต้องประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า มีการพูดคุยปรึกษาหารือกับเพื่อนบ้าง พี่บ้างน้องบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าบางคนมีงานทำก็คุณก็จะทำงานตั้งอกตั้งใจทำงานมาก คือช่วงนี้เหมือนของความรู้สึกในด้านความรักเนี่ย มองไม่เห็นเลย ไม่มีก็ได้ ถ้าฉันมีความมั่นคง ถ้าฉันมีเงิน ถ้าฉันมีงาน ถ้าฉันมีบ้าน ฉันมีรถ ฉันมีตังค์เยอะๆ ฉันอยู่ได้ <laughs> อารมณ์ประมาณว่าเช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน ขยันขันแข็ง ทำงานที่คุณถนัด มันบางทีก็เบื่อเบื่อเหมือนกันนะ การทำงานแต่ก็พยายามหาแรงผลักดันในใจ อืม เซ็งเหมือนกันบางครั้ง ความรักมีไหมมีสิ อยู่ในใจค่ะ ความรักเก็บไว้ในใจ เก็บมันไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> คิดว่าอะไรถ้าจะเข้ามา มาเป็นความรักก็มา อยากจะไปก็ไป ไม่พยายามอะไรอีกแล้ว พยายามเห็นสัจธรรมเรียนรู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้น เพื่อนนิ่ง นิ่งขึ้น เย็นขึ้น สุขุมรอบคอบขึ้น แล้วพยายามนิ่ง ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามบุญวาสนาพาไป แต่ก็ไม่ได้ปล่อยทุกอย่างไปตามขนาดนั้น ถ้าความรักถ้ามันจะมาก็มา ถ้ามันอยากจะไปก็ไป ฉันจะนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนี้แหละ ยังมีใครสักคนที่ค้างค้างอยู่ในใจ เก้าถ้วยช่วงนี้พราวมากจับพราวมาก มีคนเข้ามาเยอะนะ ลองมองซ้ายมองขวาดูถ้าไม่มีอาบน้ำปะแป้งรอ คุณมีเสน่ห์มากเก้าถ้วยเนี่ย อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้ มีเสน่ห์เพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เราไปชอบเขาเนี่ยเขาชอบเราไหมแต่ไอ้คนที่ไม่ชอบเราก็มาทักเราจัง แล้วก็ไม่อยากจะโฟกัสเรื่องนั้น พอใจที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง พอใจที่จะอยู่คนเดียว พอใจที่จะอยากคุยกับใครก็คุยอะถ้าไม่อยากคุยก็ไม่คุยอะ อารมณ์นั้นเก้าถ้วยเนี่ยยังไม่ได้เป็นคนที่จะโฟกัสเรื่องรักกับใครสักคน เข้ามาก็จีบก็มา รู้สึกพราว รู้สึกยินดี แต่ก็ไม่ได้ว่ายินดีมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับรังเกียจ มีเสน่ห์ในตัวเองสูงมาก สิ่งที่คุณเดินจากมานั้นอาจจะเป็นอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาที่รักใครสักคน คุณอยากจะลืมสิ่งที่ผ่านมาเมื่อในอดีต คุณอยากจะลืมให้มันได้ คุณไม่อยากยืนอยู่กับอดีต ไม่อยากจมอยู่กับอดีตอีกแล้ว นะคะ พยายามตัดอกตัดใจอยู่ได้ด้วยตัวเอง พยายามคุณพยายามใช้สมองมากกว่าใช้ใจค่ะ ใช้สมองคิดในการไต่ตองทบทวน อาจจะมีเรื่องราวของความรักที่ผ่านเข้ามาเยอะ รักใครก็ไม่ค่อยสมหวัง รักใครเขาก็นอกใจเรา รักคนนั้นเขาก็มีเจ้าของ รักเขาเขาก็ไม่รักเรา ผ่านมาเยอะ โดนมาแยะ และคุณก็พยายามจะสร้างกำแพงให้กับตัวคุณเอง เพราะไม่อยากกลับไปจมอยู่กับความรัก ไม่อยากเอาใจลงไปเล่นน่ะ โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสชีวิต เออ อยากไปข้างหน้า มีความมุ่งมั่นในอะไรบางอย่าง อยากได้ความมั่นคง บางคนมีเกณฑ์ของการอยากได้บ้าน หรือ built-in หรือการต่อเติมบ้าน อยากได้เงินก้อนโตๆ เพื่อเอามาส่งเสริมชีวิตฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้น กำลังคิดหาทางออก กำลังคิด ไม่ไม่ใช่คิดหาทางออก กำลังคิดถึง เอ๊ะ เราจะทำอะไรที่มันเป็นการต่อยอดในธุรกิจ หรือทำอะไรเสริมเพิ่มเติม อยากได้ไปศึกษาวิชาความรู้ อยากไปเรียนคอร์สสั้นๆ เพื่อรู้ เอออะไรที่คุณอยากเรียนรู้ คุณจะได้เรียนรู้น่ะ อืม ความรักมีเข้ามาจ้ะ มีเข้ามานะ Ace of Cup เหมือนคุณอาจจะอยากได้โอกาสกับคนรัก ที่เดินจากไปเหรอ ไม่หรอก ใช่ ในบางคนอาจจะมองถึงคนรักเก่าๆ บางคนยังเฝ้ารอคอย บางคนยังนึกถึงว่า มันจะมีไหม ที่ยังจะมีโอกาสที่จะหวนคืนมา เพราะเรายังไม่เคยลืมเขาได้เลย เพราะเรายังมีความรู้สึกที่ดีกับเขา จริงๆ คุณมี The Magician น่ะ มีทั้งคนรักเก่า มีทั้งคนรักใหม่ มีทั้งคนที่ คนที่เข้ามาแต่คุณอาจจะแบบอย่างที่บอก คุณอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ ไม่ได้มุ่งเน้น อืม อยากมุ่งเน้นไปกับความสำเร็จ อยากได้รักดีๆอ่ะ แต่คนที่เข้ามาก็ยังไม่ดีพอ หรือเรายังไม่พอดีก็ไม่รู้อะ ปิดกั้นตัวเอง คุณพยายามปิดกั้นตัวเองค่ะ กลัวว่าเราเอาใจลงไปเล่น หรือกลัวคนที่เข้ามาจะไม่จริงใจ กลัวเจ็บช้ำอีก ยังไม่พร้อมเริ่มต้น นะคะ บางคนมีการมีการเดินทางไกลด้วยนะ มีเกณฑ์ของการย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด อย่างเช่น บางคนอยู่กรุงเทพกลับไปอยู่บ้านเก่า บางคนเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ มีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ The Sun ชีวิตมีความสุขดีงานก็ดีชีวิตดีนะ ชีวิตเหมือนดีกว่าแบบ The Sun เนี่ยมาครบทุกอย่างความสมบูรณ์ ความพร้อม ความสุข ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะเป็นคนดังเป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้องนักดนตรีก็ได้ หรือว่าไปไหนเนี่ยเป็นคนที่รู้จักมีคนยกมือไหว้เออ หรือคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง ลันลา มีความสุขได้ด้วยตัวคุณเองอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะ อืม อารมณ์ประมาณนั้น ชีวิตเป็นคนใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบให้คำปรึกษา ถ้าคนที่อยู่รอบตัวคุณอะไรที่คุณเห็นพ้องว่าจะช่วยได้ คุณจะหยิบยื่นไมตรี หยิบยื่นความช่วยเหลือขี้สงสารคนน่ะ แต่เวลาที่คุณเดือดร้อนน่ะ ก็ไม่มีใครช่วยคุณได้เลย อืม เป็นคนใจบุญ แต่จำไว้เถอะ คนที่ใจบุญแบบเนี้ย คือถ้าคนชีวิตคุณตกอับ หรือตก ตก ตกลงมานะ บุญที่คุณสะสมไว้ บุญที่ ที่ใจของคุณที่เป็นกุศล ที่เคยช่วยเหลือคนอื่นนั้นน่ะ มันจะส่งผลกลับมาให้คุณได้มีคนหนุนนำชีวิต มีคนที่อุปถัมภ์ชีวิต โดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยแหละ อืม เป็นคนดีน่ะ แต่ทำไมไม่มีใครเอาวะ <laughs> เราดีเกินไป บางครั้งเราก็ดีเกินไป คนพวกนั้นอาจจะไม่ได้คู่ควรกับเราสักเท่าไหร่ อืม บางคนอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนอาจจะมีภาระหน้าที่ มีงานเยอะ มีสิ่งที่คุณต้องแบกรับ บางคนเป็นเจ้านาย ก็ต้องแบกรับลูกน้อง เป็นผู้นำ หรือมีค่าใช้จ่ายมากมาย งานยังต้องเหน็ดและเหนื่อย เหนื่อยอีกยาวไกล แต่คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี คิดเยอะอ่ะเป็นคนคิดเยอะคิดมากบางคนก็คิดแทนคนอื่นบางครั้งนะเรื่องตัวเองอ่ะมีความสุขดีมากแต่ไปเอาเรื่องคนอื่นเขามาคิดคิดให้เขาหนักใจแทนเขาหาทางออกให้เขาเป็นคนดีไง <laughs> อ่าเป็นคนดีชอบเอาเรื่องชาวบ้านมาคิดเรื่องตัวเองก็ไม่พอไปเอาเรื่องคนอื่นมาคิดอีกอะไรอย่างเงี้ย ปรับไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอดทนเก่งหรือเป็นคนที่มีเขาเรียกมีอำนาจมีบารมีมีวาสนาดีเพราะความมุ่งมั่นพยายามมานะอดทนของคุณชีวิตไม่ได้ผ่านมาอย่างสวยหรูชีวิตค่อนข้างจะกว่าจะมายืนยืนอยู่จุดนี้หรือกว่าจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้เนี่ย ฉันต้องเหนื่อยฉันต้องทนฉันต้องแบกรับฉันต้องฝ่าฟันฉันต้องดิ้นรนมากขนาดไหนอืมเก่งฉลาด นะจ๊ะ พยายามบางครั้งคุณเป็นคนที่มีจุดหมายในชีวิตนะ ถ้าคุณฝันไกลถ้าคุณไปสอบแข่งขันอะไรก็ตามจะผ่านนะช่วงนี้ถ้ามีคนไปสอบมหาเด็กไปสอบมหาลัยคอนเทนต์วัยทีนเด็กไปสอบมหาลัยก็จะเข้าได้ผ่านฉลุยแต่อย่าลืมความมุ่งมั่น อย่าล้มเลิกกลางคันแค่นั้นแหละแต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น ฝันไกลแล้วคุณจะไปให้มันถึงอ่ะนะคะเป็นคนแบบนั้นอ่าถ้ามีสอบการสอบแข่งขันหรือถ้าคุณไปสอบเข้าบรรจุราชการหรืออะไรก็แล้วแต่คู่แข่งเก่งมากแต่คุณก็จะ ชนะทุกๆสนามสอบ โอเคไหม เซนส์ของคุณบอกคุณได้บางคนเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเป็นเหมือนไบโพล่าเลยบางวันก็ดิ่งดาวบางวันก็นอยมีความสุขเวลากลางคืนมีเซนส์ช่วงนี้เอาเซนส์นำทางกับชีวิตอยู่เหมือนกันเป็นคนมีเสน่ห์เพียงแต่ว่าเป็นคน อ่าน คนเขาอ่านคุณยาก เหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนเดี๋ยวใจดีแต่ใจร้ายเหมือนดูง่ายแต่ยากเหมือนดูคุยยากแต่ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนอารมณ์สลับซับซ้อนเซนซิทีฟสูงอารมณ์ประมาณนั้นนั่นคือพลังงานของคุณอ่ะไปกันที่คอนเทนต์ ใครกันที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ เราไปดูซิจะมีใครเข้ามาไหมจะเป็นคนในลักษณะแบบไหนเข้ามาเพื่ออะไรเข้ามาทำไม <laughs> ค่ะเข้ามาทำไม เขาจะเข้ามาทำไม อ่ะใครกัน ที่ใครที่จะเข้ามาในชีวิตเราเร็วๆนี้ ใครเป็นคนแบบไหน คนที่จะเข้ามาในชีวิตเราเร็วๆนี้ คนที่ คุณรัก คนที่คุณให้ความช่วยเหลือ คนเมื่อในอดีต คุณเคยรัก คนที่คุณเดินออกมาค่ะ ใครกัน คุณเดินออกมาจากใคร คุณพยายามหนีใครอยู่ คนคนนั้นแหละจะกลับมา กลับมาเพราะอะไร กลับมาขอความช่วยเหลือก็ได้ กลับมายืมตังก็ได้ <laughs> ไอ้เอาตังของเก่ามาคืนก่อนได้ป่าววะของใหม่ จะมายืมของใหม่เอาของเก่ามาคืนก่อน อะไรอารมณ์เนี้ย อะไรอารมณ์เนี้ย เออ คนที่กลับมาหรืออาจจะเป็นคนที่ เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณก็ได้ คนที่คุณเคยช่วยเหลือไว้เมื่อในอดีต คนที่คุณยังออกจากความรู้สึกนี้ไม่ได้ คุณยังลืมเขาไม่ได้ ยังความรู้สึกของคนที่กลับก็ไม่ได้ ไปไม่ถึง คนที่คุณยังมี passion อยู่ คนที่ดูลันลาปาร์ตี้อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ คนที่เป็นคน ดูคนนี้แต่งตัวดีนะ อาจจะเด็กกว่าแต่งตัวดี ใช้ชีวิตด้วยอาการร้อนราร่องรอย เป็นคนโสด เป็นคนฉลาด เป็นคนมีมีความสัมพันธ์ที่ยังยังเป็นเด็กน้อยน้อย ยังเป็นคนที่ไม่รู้จักคิดแต่ฉลาด นี่แหละ คนที่คุณอาจจะไปเจอโดยการเดินทางท่องเที่ยว หรือเป็นคนเก่าๆ ที่คุณ ทำให้คุณเบื่อเด็กเข้ามาหนักมากเด็กเด็กเด็ก คนคนหนึ่งที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ เขาไม่เคยให้สถานะ ไม่ให้ความชัดเจน ไม่รู้ว่าเราคบกันอยู่เราเป็นอะไรซึ่งกันและกัน คนที่คุณเคยผ่านชีวิตมาแล้ว คนที่คุณเคยยังมีความหวังกับเขา คนที่เคยทำให้คุณต้องเสียใจและคุณพยายามปิดกั้น พยายามลืมเขาให้ลง นี่แหละ คนนี้แหละ ยังจะกลับเข้ามาอีกเหรอ เออ คนเก่า Six of Cup ว้าว คนเก่าๆ รักเก่าที่บ้านเกิด เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนที่รักต่างวัย อืม คนเก่าๆ คนที่คุณพยายามทำใจให้ลืม อยากลืมกับจำ อยากจำกับลืม คนนี้แหละ ที่ทำให้เราต้อง ต้อง balance จิตใจ คนที่คุณเฝ้ารอคอย คนที่จักรวาลยังเหวี่ยงเขากลับมา นะจ๊ะ อืม คนที่คุณคิดว่าวันหนึ่งเราสองคนอาจจะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นครอบครัวกันได้ หรือคนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกับเขามาก่อน หรือเคยวางแผนการแต่งงานชีวิตร่วมกัน คนคนนี้แหละ คนที่คุณยังรักค่ะ Queen of Pentacles เขากลับมาทำไม มันกลับมาทำไม <laughs> เขาเข้ามาทำไมอะ เขามาทำไม เขามาทำไมคะ มาเพื่อ Two of Cups love love เขายังรัก เขายังปรารถนา เขายังมีใจให้กับคุณอยู่ เขารู้สึกว่าการที่เขาไปกับคนอื่น หรือมีคนอื่นก็ไม่เหมือนมีคุณ ใครก็ตาม แทนที่คุณบ่ได้บ่ได้ เขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์ กลับมารื้อฟื้นความทรงจำ กลับมารื้อฟื้นความรัก กลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ ให้อภัยกันได้ไหม กลับเริ่มต้นใหม่กันได้ไหม love love ฉันยังรักเธออยู่ ถึงจะรักเธออยู่แต่เป็นรักที่เราสองคนอาจจะต่างคนต่างรักกันมาเพราะกรรมลิขิตพรหมลิขิตบุญลิขิต เขารักคุณ แต่เขาก็รักคนอื่นด้วย คนเขากลับมาทำไม เพราะเขารัก The Devil คุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมกัน ยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันค่ะ เวรกรรมนี้ยังย้อนไปย้อนกลับลักลักเลิกเลิกอ่อนอ่อน off off หายกันไปกลับมาเอาไหมเอา ถ้ากลับมารู้ทุกอย่างว่าเขาไม่ดี รู้ทุกอย่างว่าเขาเจ้าชู้ รู้ทุกอย่างว่าเขาไม่จริงใจ รู้ทุกอย่างว่าเขาไม่เห็นค่าเรา เอาไหม เอา มันเป็นเวรกรรม แล้วก็จะมีคนใหม่ๆที่จะเข้ามา ให้ดูคนใหม่ๆที่มาหยิบยื่น ช่วงนี้มีความรู้สึกว่ามีเสน่ห์กับคนมีเจ้าของ คนมีลูกมีผัวแล้ว คนมีลูกมีเมียแล้ว คนที่เขามีคนข้างกายแล้ว ให้ใช้เซนส์นำทางด้วย ว่าคนที่เข้ามาจริงจังจริงใจ เซนส์คุณบอกคุณได้ เพียงแต่ว่าคุณไม่เชื่อเซนส์ เซนส์คุณแม่นทุกอย่างยกเว้นหวย เพราะฉะนั้นคุณเอาเซนส์ของคุณนำทางได้เลย ว่าคนคนนี้มาหลอก คนคนนี้ไม่จริงใจ คนคนนี้เข้ามาเพื่อ เพื่อหวังอะไรจากคุณ หวังอะไร หวังผลประโยชน์ หวังเงิน หวังความช่วยเหลือ หวังตัวของคุณ ได้หมด การ support ระวังคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยค่ะ คนมีเจ้าของค่ะ เลือกดีๆ เจ็ดถ้วย มีคนเข้ามาหลากหลายรูปหลากหลายรูปแบบที่จะมาหยิบยื่นไมตรีให้กับคุณน่ะ คนพวกนั้นที่มาทักมาทายอ่ะ เขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนหรอก จริง เขาไม่อยากเป็นเพื่อน เพื่อนเขามีเยอะแล้ว หนึ่งที่เข้ามา เขาอาจจะเห็นคุณเป็นคนที่แบบ จริงบางคนดูมีเสน่ห์มาก คือบางคนมันตรงข้าม คุณดูมีเสน่ห์ บางคนแต่งตัวโป๊โป๊ หุ่นรูปสวยเซ็กซี่เซ็กสวยหมวยเอ็ก แต่คุณเป็นคนใจดี ชอบทำบุญ ชอบเข้าวัด ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ที่คนอื่นเห็นเขาคิดว่าคุณเป็นคนรักสนุก มองแล้วดูเหมือนง่ายๆ ดูเหมือนชอบเรื่องของ สิบแปด บวก แต่คุณเปล่าเลย คุณเป็นอารมณ์ที่ตรงกันข้ามกับคนที่เขามอง บอกแล้วว่าคนพวกนั้นมองคุณผิด เขามองแค่รูปลักษณ์ภายนอก ยังไม่ทันศึกษานิสัยใจคอ ยังไม่รู้จักใจของคุณที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบไหน เขายังไม่ทันศึกษาเพราะคุณเป็นคนที่มีกำแพง บางทีเขาสับสน เขาอ่านคุณยากจริงๆนะ ดูเราเจ้าชู้ด้วยแหละ คุณเป็นคนที่มันเป็น friendly อ่ะ เป็นคน friendly เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนชอบรับปาก ชอบช่วยเหลือ อะไรที่มีโอกาส อะไรที่แบ่งเบาคนอื่นได้คุณชอบทำ มันเลยทำให้คุณดูมีเสน่ห์มากๆ คนชอบคุณเพราะตรงนี้ ดูเป็นคนมีความจริงใจ มีเสน่ห์ เซ็กซี่ อะไรอย่างเงี้ย คนเลยเข้าหาเยอะ นั่นแหละคนแบบนี้ที่จะเข้ามาก็ให้เลือกดูดีๆ เจ็ดถ้วยของคุณ ให้เลือกดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ให้อ่านคนให้เป็น ให้ดูท่าดูที ดูท่าทางเขาก่อนว่าเขามาเพื่อรักหรือมาเพื่อหลอก เข้ามาเพื่ออะไรนะจ๊ะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ